กดแล้ว โอ้
กวาด
สาวอีมารับบุญ
กวาดเฮ็ดได้บ่
สาวต้อยก็มารับบุญ มีแต่สาวๆ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมารับบุญ ทำความสะอาดกุฏิให้พระคุณเจ้าเพิ่น เพิ่นสิมา เตรียมต้อนรับเพิ่น เพิ่นสิมาอยู่นำ มาเด้อ ผู้ใดว่างก็มา มาหลายสาวอยู่เด้ เป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้าสาวพุ้นน่ะ มีแต่สาวงามๆ พุ้นน่ะ เอาลูกใส่แม่ละสาวน่ะ นั่งเฮ็ดหยัง กำลังสร้างภาพนี่ <laughs> โอ้ย สาวหนึ่งเป็นลมละ เดี๋ยวเป็นโลด เป็นโลด เป็นลม มันจังสิเย็นเนี่ย มันกำลังเอานี่นะ
เขาสิออกมือได้ก็
อันใดก็แม่ ห่วย หนูฮู้จักมื้อเห็ดออก หนูก็บ่บอกคนแล้ว หนูก็มาลักเก็บเอาเองแล้ว เห็ดก็ออกหลายๆ เด้อนี่พี่น้อง ผู้ใดมาเก็บเห็ดมาเด้อนี่ เรียกว่าตั๋วเด้อ ใส่ละผู้ใหญ่บ้านเก็บบางนึงเอาไว้ใส่ละ ได้หลายดอกอยู่เด้อ เห็ดละโงก บ่มาบ่ได้กินแกงเห็ด แม่ต้อยกำลังล้างเห็ด
งัวกะตั๋วเป็นเนาะ
เอาแม่ได้อีหลี ผู้ใหญ่บ้านได้ห้าหกดอกพุ้นน่ะ ได้อยู่นี่ ไผสิได้ตั๋ว ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เก็บเอา เก็บเอาได้สี่ห้าดอกน้อยๆ อะ แล้วว่า แล้วก็เลยลองเก็บเบิ่งซื่อๆ ดอก ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละแฮงตั๋วอันหมู่ดี คันว่าเก็บเห็ดนั่นน่ะ ได้แล้วหนึ่งกุดมื้อนี้ สองกุด ยังอีกสามกุดพุ้นเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดว่างมา รับบุญนำกัน รับบุญนำสาวคูณ สาวคูณยิ้มแน่ค่ะ น่ะเอ้ย คนมีบุญแม่นว่ายิ้มซอยิ้มใส บ่เฒ่าบ่แก่เด้อนี่ 80 แล้วเด้อนี่ เออ ว่าเป็นเด็กน้อยอายุ 15 พุ้น